สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะ วันนี้นะคะ พี่อ้อยมาทำข้าวเหนียวกลอยนะคะ ข้าวเหนียวกลอยเนี่ยพี่อ้อยจะใช้ ตัว กลอยนะคะ ที่พี่อ้อยซื้อมาเนาะก็จะใช้เป็นกลอยมากหน่อยนะคะข้าวเหนียวจะน้อยมากนะคะ เพราะว่า พี่อ้อยต้อง ลดตัวข้าวเหนียวเนาะแต่ตัวเนี้ยพี่อ้อยทำขึ้นมาเพื่อจะทาน2มื้อถ้าทาน2มื้อพี่อ้อยต้องลดข้าวนะคะพี่อ้อยจะไม่ทานข้าวเนาะก็ข้าวเหนียวจะทานได้ประมาณนี้นะคะ ต่อหนึ่งมื้อนะคะแล้วก็เป็นกลอยไม่เป็นไรนะคะ ที่ทำ มูลข้าวเหนียวก่อนเนาะเรากะทิพี่อ้อยตั้งเดือดแล้วนะคะ พี่อ้อยจะใช้เป็นน้ำตาลเทียมนะคะเป็นน้ำตาลเทียมเนาะก็ใช้เป็นอีคั่วนะคะ ตัวนี้พี่อ้อยใส่เกลือไว้แล้วเนาะก็จะใช้อีคั่วแค่2ซองจะไม่เอาหวานมากนะคะจะไม่ทำหวานมาก เพราะว่า คำพูดบางทีใช้พูดยากนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นคำพูดพื้นๆที่คนเราทุกคนใช้กันเนาะอย่างเช่นเอาไม่เอาอะไรประมาณนี้เนาะพี่อ้อย ถูกน้องคนนึงนะคะต่อว่าว่าภาษาวิบัติเนาะคือใช้คำไม่สุภาพส่วนพี่อ้อยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะว่าคนทั่วๆไปเขาก็ใช้เนาะไม่ใช่พี่อ้อยใช้แค่คนเดียวเนาะ ก็เลย เป็นทำเป็นว่า พี่อ้อยใช้ประมาณนี้นะคะน้ำตาล2ซองนะคะแล้วก็พี่อ้อยจะใช้กลอยนะคะจะใส่เป็นกลอยเยอะหน่อยเนาะ ใส่เป็นกลอยเยอะหน่อยแล้วก็น้ำตาล กะทิไม่มากนะคะแล้วก็น้ำตาลไม่เยอะเนาะ วันนี้เดี๋ยวพี่อ้อยจะ ทิ้ง พักไว้เนาะพักไว้ใช้คำว่าพัก ไว้สักครู่นะคะแล้วก็จะมาโรยมะพร้าวเนาะมาโรยมะพร้าวแล้วก็โรยงานะคะแล้วก็อาจจะโรยน้ำตาลอีกสักซองหนึ่งนะคะ ก็จะใช้ ข้าวเหนียวให้น้อยที่สุดนะคะเพราะว่าตัวข้าวเหนียวเนี่ย จริงๆแล้วถ้าเราทานเนี่ยก็คือเขาไม่ได้ห้ามไม่ให้ทานเลยทันทีนะคะแต่ว่าทานได้แต่ให้ลดปริมาณลงนะคะหมายถึงว่า ข้าวเหนียวครึ่งช้อนนี้นะคะก็เท่ากับ ข้าวที่เราทานนะคะ ข้าวที่เราทาน1ทัพพีเลยนะคะครึ่งช้อนข้าวเหนียวเนาะแล้วเขาก็มีบอกมาว่าพวกข้าวปั้นซูชิหรืออะไรที่หลายๆคนทานกันเนาะแต่พี่อ้อยไม่ทานเนาะ ตัวนั้นก็จะมี เหมือนกันนะคะตัวนั้นคือตัวนั้นจะหนักก็คือซูชิ1คำก็เท่ากับข้าว1ทัพพีนะคะเพราะว่าในนั้นก็จะให้ความหนึบความเปรี้ยวความหวานอะไรอยู่ในรสของข้าวนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยพักตัวนี้ แป๊บหนึ่งเนาะแล้วเดี๋ยว เรามาโรย มะพร้าวกันเนาะ พักก่อน ตัวนี้ไว้แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวพี่อ้อยจะมา ตำงานะคะตำงา งาพี่อ้อยคั่วไว้นะคะเป็นงาขาวเนาะ เป็นงาขาวนะคะคั่วไว้ ก็ ใช้งาขาว ตัวนี้ก็ไม่มีปัญหานะคะเพราะว่าเป็นธัญพืชเนาะ มีเปลือกมีกากของเขาตัวนี้ก็ช่วยมีส่วนช่วยดูดซับ น้ำตาลได้นะคะ แต่ถ้าจะทาน ของหวานเมื่อไหร่ให้จำไว้ว่า เราจะต้องลดข้าวเลยนะคะคือต้องแทนข้าวเลยนะคะ ขนมปัง1ชิ้นก็แทนข้าว12 ช้อนนะคะ คือ1มื้อของเรา คือใช้แทนไปเลยห้ามหลีกเลี่ยงนะคะเพราะว่า มันเสี่ยงเนาะ ตรงนี้เดี๋ยวพี่อ้อยจะใส่เกลือนิดนึงแล้วก็ใส่น้ำตาล ใส่เป็นน้ำตาลอีกขั้วนะคะใส่เกลือนิดเดียวเนาะไม่มากนะคะปลายช้อนเลยเนาะ ต้องปรับเปลี่ยนหลายๆอย่างเลยนะคะในชีวิตประจำวัน คือตัวน้ำตาลเนี่ยเขาไม่ได้จำกัดนะคะตัวอีขั้วเนี่ยเขาไม่ได้จำกัดเนาะใส่แทนได้ แต่พี่อ้อยพยายามจะลดหวานลงเพื่อไม่ให้ติดหวานเนาะ ติดหวานมันอันตราย พอเลยนะคะตรงนี้ ก็ มาดู ข้าวเหนียว พี่อ้อยจะไม่ราดกะทิซ้ำนะคะ เพราะว่าตัวนี้เราใส่เป็นกะทิอยู่แล้วเนาะ ก็จะไม่ราดกะทิซ้ำ จะเห็นว่าตัวนี้ยังมีกะทิอยู่ข้างหน้าเลยนะ ถ้าจะให้สวยนะคะก็คือทิ้งไว้นานหน่อยเนาะ พักไว้นานหน่อยแต่ว่าพี่อ้อยได้เวลาอาหารแล้วนะคะ ได้เวลาอาหารแล้วที่ เราจะต้องทานข้าวเย็นเนาะเพื่อจะต้องทานยา ก็ไม่พักนานนะคะ จะเห็นว่าไม่ค่อยมีข้าวเหนียวเนาะเพราะว่าพี่อ้อยลด ข้าวเหนียว ตัวนี้จะทำทาน2มื้อนะคะ จริงๆตัวหัวกลอยเนี่ย เขาก็ คล้ายๆกับแป้งบุกเนาะ ซึ่งไม่มีปัญหาในส่วนนั้นนะคะ ทานให้น้อยลงหน่อย ลดปริมาณเพื่อความ ปลอดภัยของตัวเองเนาะ อีกนิด เพราะว่าให้เป็นถ้าเป็นข้าวอ่ะ พี่อ้อยพูดผิดไปเนาะตอนแรกที่บอกว่าข้าว13 คำอ่ะไม่ใช่นะคะข้าว12 คำเนาะ ตอนมื้อเช้า15 คำ พี่อ้อยจะใช้ช้อนตัวนี้นะคะเวลาพี่อ้อยใช้ตักข้าวเนาะก็จะไม่ได้ตักเต็มช้อนนะคะบางทีก็ครึ่งนึง บางทีก็เยอะไปนิดบางทีก็น้อยไปหน่อยอะไรประมาณนะแต่พี่อ้อยก็นับแค่ปริมาณที่เขากะให้นะคะนับเท่านั้นเลย ตรงที่เขากะให้เราว่าเราจะต้องใช้เท่าไหร่ พี่อ้อยใช้เป็นมะพร้าวขูดเนาะ อันนี้มะพร้าวขูดของพี่นกนะคะที่ส่งมา ก็โรยงานะคะ หลายๆคนอาจจะชอบงาหลายๆคนอาจจะไม่ชอบงา ก็ตามสะดวกนะคะแล้วแต่ชอบเนาะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะข้าวเหนียวกลอยนะคะข้าวเหนียวกลอยเนาะ มาค่ะมาทานด้วยกันค่ะพี่อ้อยก็ขอบคุณน้องๆนะคะที่เป็นห่วงเป็นใยเนาะก็ฝากขอบคุณน้องๆหลายๆคนนะคะที่ รักแล้วก็ติดตามช่องพี่อ้อยตลอดมานะคะ ก็ พี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายนะคะช่อง High C นะคะพี่อ้อยจะลงคลิปหลานชายไว้ใต้คลิปพี่อ้อยทุกครั้งนะคะเวลาพี่อ้อยลงคลิปเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันนะคะแล้วก็ช่องหลอนหลอนบายอ้อยนะคะเป็นกำลังใจให้กันเนาะมาหาพี่อ้อยพี่อ้อยก็กลับไปส่งกำลังใจคืนให้นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ